รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับและนี่คือช่วงข่าว ห้า จี นะครับข่าวสารดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่หลักสูตรนวัตกรรมการจัดการสุขภาพในยุคดิจิทัลหรือว่า HIDA นะครับวันนี้นะครับเชื่อว่าเป็นความรู้ที่หลายๆท่านนะครับอยากทราบเพราะว่าเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราจะดูแลสุขภาพของเราได้ยังไงบ้างนั้นนะครับไปพบกับความรู้ดีๆในหลักสูตร HIDA รุ่นที่ห้าครับ
หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง นวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือ HIDA โดยมี นายสมชาย อัศวเสนี เป็นประธานบริหารหลักสูตร และพลอากาศโทหญิง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พัชรี พิพิธสุขสันต์ เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาจะเป็นช่วงของ HIDA Talk ในหัวข้อ Lifestyle Medicine เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนอนาคตสุขภาพ โดยดอกเตอร์นายแพทย์วุฒิพงษ์ ธีรโคไทย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สถาบันประสาทวิทยา ต่อจากนั้น เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที การบรรยายในหัวข้อ Stem Cell ในการแพทย์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ นิพันธ์ อิเสนานะ อยุธยา หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ ด้าน Stem Cell บำบัด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที การบรรยายในหัวข้อ Workshop ชะลอวัยแผนไทยและจีน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์แผนจีนประยุกต์สุภลักษณ์ฟักคำ ประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ และอาจารย์แพทย์จีนภูกิจ เล้าจีรันกุล วิทยาลัยสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
上古之人，其之道者，法于阴阳，和于术数，饮食有节。